กินกาแฟหน่อยน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งฮะ กาแฟก็กินนี่เยอะจ้ะ กาแฟ ช้อนชา คอฟฟี่เมทนิดหน่อย ประมาณเนี้ยต่อวันไม่ต้องกินเยอะ กินแค่หัวไม่ปวดเฉยๆจะลดเลยก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเรากินกาแฟมานานมากเนาะ เออ กินกาแฟมานานมากเลยตั้งแต่เป็นสาวๆ ก็ประมาณนี้ค่ะต่อแก้วหนึ่งวันบางวันก็กินแบบว่าเป็นเออ กาแฟดำบางวันก็กาแฟ เอ่อกาแฟเฉยๆแล้วก็ใส่นมบางวันก็ทำเหมือนอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนกันไปบางวันก็บีบมะนาวใส่แล้วแต่แต่กินประมาณแค่นี้ก็คือหนึ่งหนึ่งช้อนชาทุกคนเออ กาแฟกาแฟ <laughs> มันยังห่อนอยู่ จ้ะ ได้แล้วล่ะเนาะ เนยนะทุกคน เนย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  มายองเนสขนมปังไข่เด้อกินง่ายๆไปจ้า ง่ายๆจ้ะวันนี้ ขอขัดคำ ตำซั่ว
ตำซั่ว
ให้แมทธิว
อือหือ รีบบอกไหม โอ้ย
จ้าทุกคนตำซั่ว ไก่ทอดเกลือแล้วก็มีผักด้วย เนาะกินแค่นี้ว่างเขียบ
เออ
อืมไปยก
เดี๋ยวนะ
เสียงดังเด็กข้างนอก
Prøv å spise mat.
เด็กๆเล่นกันข้างนอกอะแดดมันดีมันร้อนน่ะยี่สิบองศาวันเนี้ย คักแน่ทักทายกันทุกคนกินข้าวแลงเพราะว่า เอ่อวันนี้กินเห็นแมทธิวอีกแล้วเพราะว่าเพื่อนเพื่อนโกหกหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนแมทธิวไม่น่ารักหรือเปล่า
น่ารัก
น่ารักอีหลีแล้วทำไมไม่ได้ไปบาร์บีคิวเนี่ย
ดี
<laughs> คนหนึ่งว่างคนหนึ่งไม่ว่างเหรอ
อืมแต่ว่าพรุ่งนี้จะหลายคนอยู่
พรุ่งนี้จะหลายคนใครใครไม่ไปก็ทุกคนก็ต้องไปเออก็ยังดีไปตำซั่วจ้ะ
อืม
ตักโหลด
ต้องมีสอนบอก
หืม
แต่ยังไงก็ได้
เออละตักยังไงแหละ ยกจานขึ้นนะครับ ใส่ลงไปเลยเออ
อือหือ
จริงๆแม่ว่าแม่ไม่กินข้าววันนี้นะเพราะว่าเออ แม่คิดว่าแม่อยู่คนเดียวไงแม่ก็จะ หาอะไรกินไปไม่ทำกับข้าวไง อ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอน้ำนิดหนึ่ง
แมทธิวก็ผิด plan ก็เลยเอาต้องทำกับข้าวให้ลูกกินด้วย <laughs> แม่ก็เลยเอากินก็กิน
แล้วอันนี้อร่อยมากทุกคน
<laughs> อืม
อร่อยกว่าบาร์บีคิว
อร่อยกว่าบาร์บีคิวอือฮึ
อืม
คักนี่
แค่แค่นี้ก่อน
อ่ะกินเลย ไก่ก็หยิบเลยมีผักชีลาว แล้วก็มี ไอ้ ผักกาดแก้ว กินรวด
กินรส
อืม
อืม
แม่คิดว่ามันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะ
โอ้ชอบจัง
<laughs> ชอบจังละ
อืม
เผ็ดจะได้มันไม่เผ็ดใช่ไหม
มันบ่เผ็ดดอก
เออแม่ไม่อยากกินเผ็ดไง
แสบท้อง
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 อืม ฟินเลยใช่ไหม คักแน่จ้ะ ให้แมทธิวเพิ่นกินไปก่อนจ้ะ ร้อนน่ะ ปลาแดกแม่ก็หมดกินละแมทเอ้ยบ่ทันได้ไปร้านไทยยักเทื่ออยู่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์นี้ต้องไป
เหรอ
โอ้โห โอ้ย
เสาร์อาทิตย์นี้อยากไปเที่ยวไหนอะ
อืม
อยากไปเที่ยวไหนเพราะว่าอเล็กเขาน่าจะได้หยุดวันศุกร์
วันศุกร์
อืม เขาคิดว่านะ
ไปในเมืองก็ได้
ไปในเมืองเหรอ อืม
อีแม่เด้อ
<laughs> ขอโยงหน่อย
อ้าวมันกระเด็นใส่แมทธิวบอก
เด่นปะ
สอนหนู
คือกระเด็นไก่แท้
ไม่รู้ครับ
โอ้กินผักชีลาว
อ้าวมีผักด้วย
หืม
<laughs> ไม่ได้เห็นเลย ผัก ไม่
ตัวเองบอกไม่เห็นผัก
ไม่เห็นครับเห็นแต่ไก่ครับ
มันแมนอยู่บ่
อืม
อืม สะโพกไก่
สะโพกไก่
ใส่เกลือนิดนึง เพราะว่า มีโซเดียมเยอะแล้วเนี่ยจานเนี้ย อืม เสียงดังมาก
เชียงในหลี
เด็กข้างล่างมี มีลูกห้าคนนะคิดดู
อืม
ข้างล่างอ่ะมีลูกห้าคนน่ะ คือไล่เลี่ยกันเลย <laughs> อืม อะไรคือมองไม่เห็นผัก เก่งแม่เหรอวะแมท
โฟกัสที่ไก่
โฟกัสที่ไก่ <laughs> เข้ากันบ่
ขอบกัน
อืม เข้ากันอยู่ แม่แช่ไว้ตั้งนานอ่ะ แช่แล้วก็ล้างสองรอบอ่ะ
อืม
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 กำเนี้ยสิบสิบห้าโครนอ่ะกำกำหนึ่งอ่ะสิบห้าโครน
ถูกมาก
คิดว่าถูกเหรอ
ไม่คิดว่าไม่ถูกหรอก
มันก็ขึ้นมาสามสามโครนอ่ะ จากเมื่อก่อนแม่ซื้อสิบสองโครนอ่ะ
มันยังถูก
มันยังถูกใช่ไหมโอเค
เพราะมัน
มันแซ่บ
ใช่
<laughs> มันแซ่บมันเลยถูกใช่ไหมถ้ามันไม่แซ่บมันจะไม่ถูกใช่ไหม
มันแซ่บแล้วก็ได้เยอะ
ได้เยอะด้วยใช่
อืม
ตักเอาอีกลูก กินให้อิ่ม
ช้อนไม่ต้องเอาครับ
เอาตักอย่างนี้ขึ้นไปเอาไม่เป็นไรงั้นนะ เอาจานเข้ามาใกล้ๆเออ
อู้วันนี้มีน้ำ
วันนี้มีน้ำ ปึ๊บ <laughs> เออ
เห็น
เส้นมะละกอก็มี
ว่าไง
เออ
ของแม่บอก
ไม่ของใครแม่ไม่ได้ใช้หรอกเอาใช้ตักเฉยๆ
อืม
ตอนนี้กินก็เออกินกินตำส้มตำซั่วอิหยังก็กินอาหารอีสานกับลูกชายหลาน สองคน <laughs> ดีแน่แต่ว่าไม่ไม่ทำเผ็ดเนาะแมทเนาะ ไม่ทำเผ็ดเพราะว่าก็ยัง ไม่อยากให้แมทธิวกินเผ็ดเราก็ พยายาม ส่วนปลาร้าที่แม่ทำแล้วก็ปลาร้าที่แม่ซื้อมาใช่ไหมแม่ก็ละลาย เออ เอาน้ำตาลละลายกับน้ำตั้งเยอะอะไม่อยากให้มันแบบเค็มมากอะอืม
อืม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 
ถึกใจแล้วเต้นใส่เลยบ่แม่ มันแสบแม่นบ่ลูก
แซ่บอยู่
อืม พรุ่งนี้จะไปจริงๆแล้วใช่ไหม เออ นัดเพื่อนไว้ เออผิดผิดหวังสองรอบแล้วมีแต่เพื่อนปฏิเสธแมทธิวแมทธิวไม่ ไม่ค่อยปฏิเสธเพื่อนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ทำอะไรฟุตบอลมันซ้อมตอนเช้าอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ
อ่า
Du ikke si nei til venner, mener
อืม
Du alltid si ja, men venner sier øh, alltid noen sier nei. Opptatt eller noen ting, skjønner du. Men du ikke si nei.
อืม อืม ค่ะ ขอเจียวผัก อืม
อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
กินแล้ว กินกินผักชีเอ่อผักชีลาวแล้วไม่ต้องยิ้มนะทุกคนมันจะติด
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
ทุกคนมันอร่อยมากอ่ะ
อืม
อืม อืม กินกินสองคน ไก่ห้าชิ้นเหลือครึ่งหนึ่ง ส้มตำตำซั่ว ผักเหลือเดี๋ยวเก็บใส่ถุง โอ้ยคักแน่จ้ะ อิ่มไหม อิ่มอร่อย สโกล ไปเก็บจานให้แม่ หรือว่าตัวเองจะล้างจาน ล้างจานบ่ เปลี่ยนกันตัวเดี๋ยวแม่เก็บจาน
Jag har planer.
มี plan อะไร
Jag tog till เก็บจาน
จะเก็บจาน เลือกที่จะเก็บจาน โอ้ยคักแน่เด้อนี่ โพดโพ้ยลีได้เพิ่นนี่ เฮาก็เปลี่ยนกันตัว อืม คักแน่ ยกไปงั้นน่ะอันนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บจานก็จะค่อยกะสิล้างก็ ครับ ไม่ต้องปิดฝาครับเอาฝาไว้ข้างบน
ข้างบนตรงไหน
ตรงมันว่างว่างอะข้างบน พาสีดอะ เออ อืม เวลาเวลาเอาออกเอาเก็บอะไรต้องรู้ด้วยเก็บให้มันเป็นที่อะครับ ถ้าเปลี่ยนที่บัดทีนี้แล้วแม่ก็จะไอ้นี่
แต่อันนี้แม่
ไม่ต้องปิดครับเหมือนกัน
แม่ทำแบบแม่ทำแบบนี้
แม่ไม่ได้ทำครับ
ตอนแมทธิวเห็นตรงนี้มัน
แม่ทางงานแม่ไม่ได้เก็บ แม่จะเปิดฝาไว้ให้มันระบายออกครับ
ระบาย
เปิดไว้เลย
ละ ละระบาย
อืม
ระเบิด
มันไม่ใช่ระเบิดครับ <laughs> คักแน่
ระบาย
เออ
ระเบิด ออกวะ
นั่นแหละเพิ่นก็ซอยแม่เก็บทุกมื้อนั่นแหละจ้ะทุกคนถ้าเพิ่นอยู่บ้านน่ะนะอืม
เย่
และอย่างเดียวที่เพิ่นบ่มักคือล้างจานเฮ็ดจั่งใดก็บ่อยากล้างแม่ก็เลยบอกว่าสอนให้ทั้งสองแล้วเด้อล้างล้างจานนำเก็บถ้วยนำคันตัวเองบ่เฮ็ดกับข้าวได้ผู้สาวไปเฮ็ดกับข้าวนี่ตัวเองต้องล้างถ้วยล้างชามเด้ว่า
แต่แม่รู้แล้วว่าแม่พูดล้างจานได้
ก็รู้ว่าล้างจานได้เราก็ต้องเปลี่ยนกันทุกวันนะครับเดี๋ยวแม่ก็เก็บอเล็กแมทธิวก็ล้างให้แม่
บอ ไม่มีก็บอ
มันจะได้เป็นความเอ่อเคยชินเฟิร์นและวอนเลย
ไหน
อืมบ่เอาจังไดก็บ่
บ่เอาแล้ว
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไปซ้ำนี้จ้ะเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะจ้ะขอบคุณนะที่ช่วยนะ
ครับ
สำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ